สวัสดีครับ ผมเองนะครับ ParallelSex วันนี้ผมก็ทำ Guild Wars 2 เกี่ยวกับ Citadel of Flame นะฮะ นี่เป็นดันเลเวล 70 แต่ว่าที่ผมทำอยู่นี่ก็คือ P1 path แรก ปกติจะเห็น ในเมืองคุยกันใน map อะไรเป็นเทคสีแดง ถ้าใครไม่รู้เทคสีแดงที่อยู่ใน chat log จะเป็นแบบคุยทั่ว map ก็จะมี LF 1M 1 LFG LF อะไรอย่างนี้ แล้วก็ COF LFG ก็ ย่อมาจาก looking for group ก็ ต้องการหากลุ่มปาร์ตี้ หาปาร์ตี้อยู่ แล้วก็ถ้า LF 1M จะย่อมาจากว่ากำลังหา1 member กำลังหา 1 คนเพื่อเข้าร่วมปาร์ตี้COF ก็ Citadel of Flame ก็ตัวย่อมาเลย COF ก็ที่ผมกำลังโชว์อยู่นี่ก็คือ path แรกเลยนะฮะ P1 ไม่ใช่ Storyline ถ้าเราจะ เปิด P1 P2 P3 นี่เราต้อง จบ Story ก่อน แต่ว่าผมก็จบ Story แล้ว แต่ว่าผมลืมอัดไป เดี๋ยวผมต้องไป หากลุ่มแล้วก็ไปอัดใหม่มา แล้วเดี๋ยวผมค่อยเอามาลงที่หลัง แต่ว่าปกติทุกคนบอกว่าจะทำแต่ P1 P2 อะไรอย่างนี้มาก่อน ก็ อย่างตัวนี้ก็ P1 เมื่อกี้ก็พอเริ่มมาให้เรากดอันแรกเลย ถ้าเราจะเลือก P1 P2 P3 P1 ก็อันแรก P2 ก็อัน 2 P3 ก็อัน 3 แบบปกติเรียงกันเลย เมื่อกี้มาก็เลือกมากด P1 เข้ามาแล้วเราจะมีมอน มีกี่ตัววะ3ตัวมั้ง มีตัวพ่นไฟ3ตัว แล้วก็รีบจัดการมัน3ตัวเลย แล้วก็วิ่งมานี่ จะมีตัว NPC อยู่ตัวนี้ มันจะเป็นกลายร่างให้เราตีแค่นั้นแหละ อีกทีนึงเราก็สับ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 ให้แม่งจนตายนั่นแหละ <laughs> ก็ตัวที่ผมเล่นวอลนี่ผมก็ ไม่ได้กดอะไรเลย ผมก็ไม่ได้กด เอ้ย ผมเล่นสายคีอยู่แล้ว ผมก็ต้องการ precision ผมก็ ไม่ใช้ signet เลย ก็ไอ้พวก skill เสริมที่อยู่ข้างล่าง2อันบอกว่า skill passive อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่กดใช้อยู่แล้ว ผมก็แบบบวก precision ผมโอกาสคีของผมเยอะขึ้นนะ คีผมรู้สึกจะประมาณคี damage ผมนี่ 60% 60 กว่าเปอร์เซ็นต์มั้ง ใส่ Berserker ทั้งชุด ก็ Exotic ทั้งชุดนะฮะ ก็ กด 100 Blade skill 2ของผมก็สับๆไปก็มากสุดก็ 14,000 อ่ะ ปกติก็ประมาณ 9,000 ถึง 14,000 ก็ประมาณนี้แหละฮะ แต่เมื่อกี้พอเราฆ่ามัน เราต้องรีบวิ่งไปตรงที่ประตูเมื่อกี้ที่เปิดมาเมื่อกี้ฮะ แล้วเราก็รีบวิ่งขึ้นไปเลยฮะ มอนไม่ต้องตีเลยครับ path หนึ่งคนไม่ค่อยตีกันหรอกฮะ แบบวิ่งไป สุดๆเลยอะแล้วแบบเราจะเห็นกรงไฟอยู่ข้างหลัง3อัน ให้เราแบบ ขึ้นไป หลบข้างหลังอันนึงอันไหนก็ได้อะฮะก็แล้วแต่ความชอบอันไหนอยากเอาอันตรงนั้นอันนี้
Oh, shut up, it's already.
แล้วเราก็รอให้ Acolyte มันเกิดมันจะมีดาบอยู่ขึ้นหัว4อันเอ้ย มีกี่ตัว3ตัวมั้ง เออ3ตัว ก็ให้เรารีบฆ่าไอ้ตัวดาบไอ้ตัว Acolyte เนี่ยฮะก็ฆ่ามันให้หมด แล้วเราก็ไปหลบหลังกรงแบบที่ผมจะไปทำเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูก่อน ตรงนี้ก็เอ้ย ผมลืมบอกไปตรงนี้เราบางทีเราก็ตายนะฮะแบบว่า ตายบ่อยมันมอนมันโหดมากถ้าเรามันไม่ตีมันเพราะเราก็แบบลากมันมาเรื่อยๆมันก็โหดมากก็เนี่ยฮะแบบผมอ่ะผมก็ตีแล้วใช้ธนูตีนะฮะแบบว่าไม่อยากเข้าไปใกล้เดี๋ยวมอนตีผมผมก็แบบขี้เกียจตาย แต่ ผมก็อยู่ข้างหลังผมก็รอไอ้ Acolyte เกิด เราจะเห็น แถบขวาบน Acolyte แถบที่2สีขาวอันที่2อันล่างอะฮะมันจะมี Acolyte มันแบบว่า ถ้าเราฆ่า Acolyte ตัวหนึ่ง ไอ้ทูบนั้นมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดอะพอหมดแล้วเราก็ ผ่านอันเนี้ย <laughs> mission เนี้ย ก็ตีไปเรื่อยๆนี่ เนี่ยพอเกิดมาก็ ธนูยิงไม่ก็จ่าเข้าไปฟันเลยก็ได้แล้วแต่ความชอบฮะผมก็ปอดๆแล้วผมก็ยิงอยู่ไกลๆนี่แหละเพราะผมรู้ผมตายแน่นอน <laughs> ก็ แล้วเราก็ได้หีบสมบัติผมก็กดเปิดมา
Priya, are you all right?
ผมก็เพิ่งรู้นะฮะถ้าเราใส่ Magic Find แล้วเราไปเปิดหีบสมบัติอะ
I'll arrange the details with Fortuna.
I hate leaving.
มันจะมีโอกาสได้ของ rare อะไรอย่าง นี้แบบ
Themselves a walking stirring effigy because of me.
เยอะ ขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ผมเพิ่งรู้นะ
Then we're too late.
เท่าที่ผมได้ยิน
No, we ain't.
มานะ มันเขาบอกกันอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน
I know where it is. What?
100% เปล่า <laughs> พอเราผ่านเมื่อกี้มาเราก็วิ่งมาตรงที่ประตูนี้ เรา ฝั่งเราจะมีเอ้ยผมแนะนำให้แบบถอดอุปกรณ์ทั้งหมดเลยครับแบบอุปกรณ์ชุดเกราะไม่ต้องถอดดาบนะแบบมันนั้นพังไม่ได้แล้วแบบถอดเกราะ แล้วก็กด F ให้หยิบลูกบอลไฟแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น แต่ว่านี่ผมแหลกตาย <laughs> ยังไม่โดนเลยเมื่อกี้แต่ว่าตายหาซะงั้น <laughs> แม่งแหลก ก็ให้เราเอาลูกบอลไฟเอาไปวางไว้ไอ้ตรงโคมไฟอีกฟากหนึ่ง3อัน ก็ต้องเอามา3บอลก็ช่วยๆกันมาเอามาวางนะครับ ลูกบอลไฟมีเวลาในการถือในมือนะด้วยนะฮะก็แบบถือได้รู้สึกจะถือได้แค่นาทีเดียวนะแล้วมันจะหายไป พอผ่านบอลไฟมา
Not again.
ก็จะมี
If I ever grab that overgrown house cat.
4 คนอยู่ข้างนอกอยู่พิลล่าตัว เนี้ยเดี๋ยว
No offense, it's fine.
ผมจะวิ่งเข้าไปแล้วมอนมันจะ
I was probably thinking the same thing you were.
เกิดตรง นี้เห็นปะ พอผม เข้าไปยืน
I think the braziers are on the way up.
คุมนะมอนมันจะเกิดอีก
If we can activate them, we can open the door.
คนนึงก็จะเข้าไป ตีบอส monster ที่อยู่ข้างใน ก็ ให้เรายืนอยู่ข้างในวงเนี้ยแบบ เฝ้าอ่ะแบบไม่ให้ อย่าเดินออกไปอ่ะจนกว่าว่าบอสข้างในมันจะแบบจะล้มโดนล้มอ่ะ พอโดนล้มแล้วเดี๋ยวมันจะเตือนเราเองว่าอย่างเงี้ย ก็แปลว่าบอสโดนล้มแล้วให้เราออกมาจากวงได้ วงก็คลายอย่างนั้นนะ ก็มีหีบสมบัติหนึ่ง <laughs> ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย อันนี้ก็คือบอสตัวสุดท้ายแล้วนะก็แบบ ก็ไม่มีอะไรมากก็สับมันจนกว่าจะตาย <laughs> ก็ ถ้าเล่น war เล่น guardian อะไรอย่างงี้นะก็ ยืนแท้งเลยไม่มันก็ไม่ค่อยทำ damage อะไรมากหรอกนะ ก็อย่างเมื่อกี้มันก็ทำเยอะนะ <laughs> แต่ว่ามันแบบ มันไม่ค่อยตีเราอยู่แล้วมันแบบ ตีหลายคนอ่ะมันแบบตีเราแล้วก็อยู่ๆมันก็ไปเปลี่ยน target ไปตีคนนึงก็ตีอย่างนู้นอย่างเงี้ย แต่ว่าผมจำได้ผมตายแน่นอนตรงเนี้ยนี่ไงผมตายไป ทีหนึ่ง ก็เพื่อนชุบ แต่ว่าบางทีเพื่อนมันก็ไม่ชุบแม่งไม่รู้เป็นหาอะไรเหี้ยก็มึงเดินมาชุบกูหน่อยไม่ได้เหรอกูสาแทงให้มึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็แล้วแต่กลุ่มนะว่าจะเจอกลุ่มดีๆอะไรอย่างงี้เปล่าก็อันนี้ก็เจอกลุ่มที่ดีหน่อย ก็ DPS ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แบบแต่ก็โอเคยังไวอยู่ วิดีโอตอนนี้ผมก็ปั่นขึ้นไป 1.25 ของ normal speed นะ ก็นานหน่อยอะบอสตรงนี้ <laughs> ผมก็คงจบแค่นี้แหละฮะมั้ง <laughs> ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็เปิดวิดีโอทิ้งไว้เนี่ยแหละอ๋อ ผมลืมบอกไปด้วยเลยว่า P1 path 1นี่ก็เป็น path ที่ไวที่สุดใน2 path ไอ้3 path นะฮะ ก็ P1 ก็ มีแค่เนี้ยสับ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 แล้วก็วิ่ง P2 มันก็แบบ ปานกลางนะก็แบบไม่ยากเท่าไหร่ก็ แต่ว่ามันต้องช่วยกันช่วยเหลือกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย P3 นี่คือ เหี้ยมากครับ <laughs> พูดได้คำเดียว <laughs> แม่ง แค่ mission แรกนะบอกว่า ทำไม่ได้เลยฮะ P3 ไม่ต้องไปทำเลยฮะผมลองมาแล้วทีนึงก็แบบยังไม่เคยผ่านเลยทำไม่ได้จริงๆยากเกินเหตุ <laughs> ก็ คงต้องไปดู YouTube อะผมว่า ผมต้องไปเรียนรู้อะเพราะผมยังทำผ่านอันแรกยังไม่ได้เลยมันบอกว่าให้เราหลบ monster แล้วไปกดโคมไฟพร้อมกันหมด5คนแต่ monster มันยืนอยู่ข้างๆโคมไฟอะแล้วโดนตีไม่ได้อะ แล้วมันแบบ ทำยังไงอะ <laughs> ก็นี่ผมก็ตีเสร็จแล้วเราก็จะได้ หัว วัว60อันใน quest แรกที่เราทำผ่านนะฮะก็ เนี่ยนะฮะต่อก็20อัน โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ